ค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ
มาเด้อค่ะติ
มาเบิงอันชีวิตอันชาวไร่ชาวนาพี่น้อง แดดปานใดก็บ่ได้เซาเด้อ แดดปานใดก็ได้เฮ็ด ถามแล้วว่าอันเฮ็ดนารวยบ่ค่ะ รวยบ่พี่น้อง บ่ <laughs>
พอได้อยู่ได้กินได้ทาน
พอได้อยู่ได้กินก็เอาคือความภูมิใจแต่เฮ็ดเฮ็ดไปก็มีความสุขเนาะเฮามีความสุขเด้เฮาเฮ็ดไปนี่คันบ่เฮ็ดก็คือจังพูนน่ะสู้ๆ <laughs> หลานสาว หลานสาวข่อยไทบ้านน้อย อันนี้ก็น้องสาวข่อยนี่เออสู้คือกันบ่ทางนี่
สู้สู้
สู้
อืม
เฮ็ดไปบ่ได้รวยแต่ว่าเฮ็ดได้กินค่ะได้กิน ได้อยู่ได้กินก็มีความสุขแล้วเอาไปซื้อข้าวเพิ่นเบิ่งแหน่
แม่
แพงคือหยังนี่ แต่ว่าข้าวเฮาบ่เป็นค่าแม่นบ่
แม่
เออข้าวเฮาบ่เป็นค่าแต่ว่าข้าวข้าวสารมาแต่แม่คุณพ่อมาอันดกกาซอยเมียถ้าแม่บ่จังไดอืมป้าเจนก็เฮ็ดงามคือเจ้าของเนาะ
อืม
ดกกาสะอาดสะอาดเฮ็ดงามผู้ลางคนดกกาดำยาก อันนี้กาอ่อนโพดแม่นบ่
แม่นก้าวหัวปุ๋ยอยู่
เออโอ้ทางผุนวีแบบแบบพี่ผุน <laughs>
เตือนใส่มันเนี่ย
หลานอย่าเศร้าโหมเฮ็ดเฮ็ดไป มาเศร้าเถียงผีมันจังเย็น <laughs>
กล้าว่าท่านได้ตื่นปุ๋ย
อืม
เขาสิขาหญ้า
นี่ โอ้มาทันได้ขาแม่นบ่นี่
บ่ได้ฝ่ามาเฮ็ดเขาย่านหญ้าเขาไง
เห็นบักม่วงแล้วขอบักม่วงหน่อยเด้อ
เอาทำไมบ่ได้แพงที่เราญาติ
อย่าปาก พี่น้อง เห็นบักม่วงแล้วขอบักม่วงพันนะเอาบักม่วงสองพันตัวนี่อันนั้นมันหยังนั่นคือหน่วยจังสั้นนั่น
สามฤดู
โอ้อันนี้บักม่วงใหญ่เด้นี่หมาเป็นหยังบ่นี่
บ่บ่บ่
มาเห็นบ้านมึงเนี่ยพี่น้องโลกาเซลฟี่ตัวคุณพ่อได้หยังมาให้เมียล่ะตีบ่ได้เครื่องดื่มเครื่องหยังมาบ่ <laughs> เครื่องดื่มก็บ่ดื่มว่าซั่นโลกางามคักเนาะดำไห้ติบ้านนี่
บ่ล่ะเนาะ
ฮะ
บ่
เจ้ามาโตกไว้ติเจนเอาบ่ได้ดำไว้ติบ้านนี่
บ่ล่ะขากาทุ่มหลังใหญ่จังเสียวมาดำเสียเดียว
โอ้เออเออเออเอา
กูน่ามาเอาเมียไปแล้วนี่ว่าเที่ยวพี่เพื่อเพื่ออยู่นี่
<laughs> เห็นบักม่วงอะเซลฟี่บักม่วงนี่เด็กเซลฟี่พี่น้องจนให้คนเบิ่งบรรยากาศเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยเจ้าไร่เจ้านาลำบากอย่ามาเป็นเด้อหมู่เจ้า อย่ามาเป็นเด้อเจ้าไร่เจ้านานี่มันลำบากซะแต่ว่าก็ดีเด้หมู่ข่อยมีความสุขเด้ลำบากก็สร้างเนาะลำบากก็สร้างมีความสุข <laughs> พ่อใหญ่ว่าสุกกะสร้างนกกาฮ้อนแดดปานนั้นนะ
แดดก็สุกคือเก่า
ฮ้อนแดดกะสุกคือเก่า ความสุขของชาวนาเนาะบ่ได้เฮ็ดพันยากอยากมาแต่เด้คันบ่ได้เฮ็ดก็ได้
แม่น
เออ
ฮอดนะ
คิดฮอดนาตัว ก็จะว่าอันเซาเฮ็ดข้าวไปหาปลูกกล้วยพะนะ
โอ้ยปลูกกล้วยก็จะไปขายได้อีกล่ะ
ไปขายไสเนาะ
ปลูกได้หลายไปขายใส่
เออแต่หน่อยๆก็ญาติกันขายอยู่อู้ นาย
กล้วยก็หลายปลูกได้หลายไปขายใส่ล่ะพี่น้อง
เออ อืม ให้เบิ่งบรรยากาศทงไร่ทงนา
โอ้ยใส่ขากหลายอ้าย
<laughs> ถ่ายเอาคักๆคักๆให้เบิ่งตัวเนาะ
ใส่ขาก
พู้นน่ะ กองกลอูดกูดอยู่พุ่นแม่ใหญ่อันหนึ่ง <laughs> อย่ามาถ่ายกลข่อยเด้อบัดนี้ <laughs> พูนทางพุ่นก็แฮงกางห่มมาอยู่พุ่นเบิ่งผู้เมียอันห่มหนึ่งผัวก็ห่มหนึ่งพุ่นพุ่น พุ่นแม่นบ่นั่น
กะลันบ่
แม่น พุ่นเด้ผู้ละห่มพุ่นเด้
ผู้ละห่มผู้ละห่ม
อืม มันก็ฮ้อนเนาะฮ้อนแดดอีหลีมื้อนี่ แดดก็บ่เป็นหยังดอก
สู้สู้
สู้อยู่แล้ว